ติ้วขาวเป็นไม้ยืนต้นสูง 3 ถึง 15 เมตร มีชื่ออื่นว่าผักติ้ว ติ้วส้ม แต้ว ใช้เป็นยาแก้ประดงเลือด แก้ปวดตามข้อตามกระดูก ใช้บำรุงธาตุ กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานีคือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีติ้วขาวมาฝากครับผม รสยา รสเบื่อเมาฝาด ใช้เปลือกต้น ต้มดื่ม แก้ธาตุพิการ ดอกและยอดอ่อน ใช้รับประทานสดหรือปรุงเป็นอาหาร สรรพคุณ ซ่อยฟอกโลหิต ซ่อยในการบำรุงโลหิตครับผม ดอกและยอดอ่อน ซ่อยในการขับลมในลำไส้ ลมนอกลำไส้ครับผม ดอกและยอดอ่อน ใช้รับประทานสดหรือปรุงเป็นอาหาร แก้ไขข้อพิการ แก้ปวดตามข้อตามกระดูกครับผม แก่น ใช้แช่น้ำดื่ม แก้ประดง แก้ประดงเลือดอันมีอาการเลือดไหลบ่หยุดครับผม ราก ใช้ต้มดื่ม แก้ขัดเบา ซ่อยขับปัสสาวะครับผม ยางที่ได้จากต้น ใช้ทาแก้ส้นเท้าแตกครับผม ใบ ตำพอกทาแก้โรคผิวหนัง ผื่นคันลมพิษครับผม ราก ใช้ร่วมกับรากปลาไหลเผือก หัวแห้วหมู ใช้ต้มดื่ม แก้ปัสสาวะขัด แก้ขัดเบาครับผม สำหรับกระผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี มื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากพี่น้องซอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พ่อโย ซอยกดติดตาม ซอยกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม